ค่ะ สวัสดีค่ะ โบอัญญานะคะ Product Specialist ของ GellyFit Thailand ค่ะ ก็เดี๋ยววันนี้โบจะมาพาทำลายอาร์ตติดเล่มตัวนี้นะคะ จะทำ Collection Hidden Gem แล้วก็เดี๋ยววันนี้พาขัดผง แล้วก็ใช้ตัว Clear Fit กับตัว Mixing Gel ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ค่ะ วันนี้ที่จะใช้นะคะ ก็สีหลักเลยก็คือ Hidden Gem นะคะ NAG01 จะออกเป็นชมพูหน่อยๆนะคะ แล้วก็จะแอบแต้มเช็คอินนิดนึงเป็นโทนม่วงๆเนาะ แล้วก็ขาดไม่ได้นะคะ Clear Fit ค่ะ แล้วก็ตัว Mixing Gel ค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ วันนี้จะใช้ NAG01 ค่ะ เป็นสีออกชมพูตุ่นๆนะคะ ก็ตักสีออกมาประมาณนึง ทาปกติเลยนะคะ ปาดนิดนึง จะได้ประมาณนี้ค่ะ ในรอบแรกนะคะ ก็จะใช้ตัวแม่เหล็กค่ะ ปาดเขาแบบนี้ เพื่อที่จะให้สีพื้นของเขานะคะ แบบโดดเด่นพ็อปขึ้นมานะคะ แล้วอีกรอบหนึ่งเราค่อยดึงปกติค่ะ แล้วก็เข้าอบเลย เราจะได้แบบนี้นะคะ แล้วรอบที่2ค่ะ เราก็ทาเหมือนเดิมปกติเลย ตัว Collection Hidden Gem หรือว่าพวกที่เป็นลูกแก้วค่ะ เราสามารถทาหนาขึ้นมาได้นิดนึงนะคะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เวลาเราดูดมันก็จะได้ดูดง่ายด้วย เห็นเอฟเฟกต์เยอะขึ้นนะคะ ก็วิธีการดูดนะคะ จริงๆตรงนี้มันจะเป็นโบเนาะ เราจะหันโบเข้าหาเล็บลูกค้าทุกครั้งนะคะ ก็เนี่ยค่ะ มันจะอยู่ประมาณตรงสันพอดี เราสามารถขึ้นได้ลงได้นะคะ ตามที่เราชอบเลย แล้วก็จบที่ฝั่งขวาค่ะ แล้วก็ เหมือนเดิมค่ะ ข้างใต้ก็อย่างนี้ กดลงเป็นเฟรนช์ฟรายก็ได้ หรือว่าจะงัดขึ้นแบบนี้ ก็ด้านบน แล้วก็จบตรงนี้เหมือนเดิม แบบนี้นะคะ เห็นไหม แล้วก็เอาเข้าอบนะคะ 60 วินาทีค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนนี้นะคะ เราจะมาเตรียมตัว Mixing Gel กันค่ะ จะบีบเป็น 3 จุดเล็กๆนะคะ เพราะว่าเราใช้ไม่เยอะมากเนาะ จุดแรกค่ะ โบจะไว้ใช้ในการเบลนสีค่ะ จุดที่2 และจุดที่3 นะคะ โบจะใช้ผสม glitter แห้งหรือ glitter กระปุกนะคะ อัตราส่วนเวลาผสม glitter ค่ะ ก็คือ 1 ต่อ 1 นี่ glitter แห้งแบบนี้นะคะ ประมาณนี้ สวยมากนะคะ แล้วก็ปะแป้ง สีที่2ค่ะ จะเป็นอันเล็กๆ เหลือบๆนะคะ น่าจะเข้ากับลายในวันนี้ สวยมาก นี่ ข้อดีของตัว Mixing Gel นะคะ คือเราสามารถทำงานได้ง่ายเนาะ แล้วก็ข้อดีมากๆเลยคือเขาไม่เปลี่ยนเป็นสีเหลืองนะคะ เวลาเราผสม glitter อ่ะ มันก็จะ glitter เขาก็จะเล่นแสงแล้วก็โดดเด่นได้เต็มที่ Hidden Gem ค่ะ เราสามารถขัดผงได้เลย เดี๋ยววันนี้จะใช้เป็นผงสีออกม่วงๆนะคะ เหลือบม่วงๆ ลายนี้ค่ะ โบจะไม่ได้ขัดผงจนเต็มหน้าเล็บนะคะ จะ ขัดแบบบางจุดเนาะ ให้พอเหลือบๆก็พอนะคะ จะได้ประมาณนี้ คือบางจุดจะมี ผงขัดบางจุดจะไม่มีนะคะ ค่ะ พอได้แบบนี้แล้วปุ๊บ ก็จะคุมงานนะคะ ด้วย Mixing Gel แตะ Mixing Gel ตรงนี้เนาะ ที่โบแบ่งไว้กองแรกอะค่ะ คุม เบาๆ แล้วก็จะใช้เป็น CK22 นะคะ แตะๆลงไปเลยค่ะ ถ้าใครไม่ถนัดสามารถเอา สีอะค่ะ ผสมในนี้ได้นะ แต่ว่าอันนี้โบก็จะแตะไปเลย แตะขอบๆนะคะ ตัว Mixing Gel อะค่ะ จะทำให้สีนะคะ เบลนแล้วก็ไหลเข้าหากันเนี่ยค่ะ ทุกคนจะเห็นว่ามันจะเริ่มกลืนๆลงไปแล้ว แตะๆ ตรงนี้ก็แตะๆนะคะ แล้วเดี๋ยวโบจะเอาเข้าอบค่ะ อันนี้จะได้ประมาณนี้ เดี๋ยวจะใช้ CK นะคะ สีเดิม ในการเติมขอบข้างๆ ให้เขามีความเข้มขึ้นนะคะ เขาก็จะดูแบบ มีมิติมากขึ้น เติมแค่ขอบๆนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เราจะเข้าอบอีกรอบหนึ่ง โอเคค่ะ พอเราอบเรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวที่เราเตรียมไว้นะคะ glitter อันเกล็ดเล็กๆ แล้วก็อันใหญ่นะคะ โบก็จะเอามาแปะๆเนาะ แบบนี้ แล้วก็อันเล็กค่ะ แซมๆไปเลย นี่จะได้ประมาณนี้ คือเราจะทำแบบแต่ละอันนะคะที่ทำอะค่ะ คือเราจะไม่ทำทั้งแบบเต็มเล็บ เราจะทำส่วนใดส่วนหนึ่ง มันก็จะได้ออกมาแบบหลากหลายแบบนี้นะคะ ก็คือมี glitter ด้วย มีผงขัดด้วย แล้วก็เอาเข้าอบค่ะ นี่นะคะ พอเราได้แบบนี้จะเห็นว่ามันจะมีพวกแบบ glitter ที่เป็นเกล็ดแบบเด้งๆขึ้นมานะคะ เดี๋ยวโบจะปิดงานคุมงานด้วย top 3ค่ะ เพราะว่าตัวเนี้ยเนื้อเขาจะข้นที่สุดนะคะ จะคุมงานพวกนี้ได้ดีเลยเนาะ เหนียวนิดนึงค่ะ เหมือนจะทายากแต่จริงๆแล้วทาไม่ยากนะคะ ทุกอันของเราค่ะ เวลาที่เราทาแล้วมันเป็นเส้นค่ะ เขาจะไหลรวมกันได้ดี ก็คือคืนตัวได้ดี ให้เราคุมแบบปกติได้เลยนะคะ ไม่ต้องบิ้วอะไรมากมายเนาะ แบบนี้ แล้วก็เข้าอบ 60 วินาทีค่ะ เอาเลยไหมคะ ขั้นตอนถัดไปนะคะ เดี๋ยวโบจะบิ้วตัวเจลปั้นหรือ Clear Fit นะคะ ลงไป ตัว Clear Fit ของเราก็จะเป็นกระปุกแบบนี้ นี่ อบแล้วแห้งเลยนะคะ ข้อดีของน้องคนนี้ ใช้ต่อเล็บได้ไม่เกิน1เซนติเมตรนะคะ คุมงานคุมอะไรได้หมดเลย ก็จะตักออกมา ก้อนหนึ่ง คู่กันแล้วแต่ถนัดเลยนะคะ จะใช้เป็นทรงตัดแบบนี้หรือว่าทรงมนก็ได้อย่างนี้ประมาณนี้ โอเค อันนี้นะคะ เดี๋ยวโบจะปาดจากฝั่งนี้ หมุนหมุนนิดนึง สวย แล้วก็วนขึ้นไปฝั่งนี้ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ใช้เป็นตัวไฟฉายล็อกไว้นิดนึง ตัว Clear Fit ค่ะ เราจะทำประมาณ2ก้อนนะคะ
อืมเงามาก
เงาวิ้งเลย แล้วก็อีกก้อนหนึ่งค่ะ อีกก้อนหนึ่งค่ะ โบจะเวลาที่ทำลายประมาณนี้ค่ะ โบจะทำให้ตัวก้อนกลมๆอ่ะ ฝั่งใดฝั่งหนึ่งสูงกว่านะคะ ดูจากสายตาแล้ว ฝั่งนี้ดีกว่า โอเค วนๆนะคะ แบบนี้ก็จะได้ประมาณแบบนี้นะคะ แล้วก็เข้าอบได้เลย มันน่ารัก นี่ น้องก็จะเป็นแบบนี้ วิ้งมาก
โอ้ย
เย็นมาก โอเคแล้วเดี๋ยวมาติดเล่มกัน ค่ะขอบคุณเดี๋ยวเราจะมาติดเล่มกันนะคะ Hidden Gem เอาแบบ โดดเด่น